ไร่ต้นผึ้ง สวรรค์แห่งการ camping ท่ามกลางธรรมชาติ ที่พักผ่อนอันเงียบสงบ ไร่ต้นผึ้งคือลานกางเต็นท์สุดพิเศษ ติดเทือกเขาตะนาวศรี ริมแม่น้ำภาชีที่ไหลตลอดปี ล้อมรอบด้วยขุนเขา ป่าไม้ สนามหญ้าเขียวขจี ลานสนามหญ้าใต้ร่มไม้ ร่มรื่น อากาศเย็นสบายทั้งปี ตั้งอยู่ในอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ถนนรถทุกชนิดมาได้ หน้าฝนก็มาได้ ค่ากางเต็นท์ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี เข้าพักฟรี สำหรับผู้มาเที่ยวชมแบบวันเดียว ไม่ค้างคืน ห้าสิบ บาทต่อท่าน มาเล่นน้ำ ถ่ายรูป สวยๆ ชิลๆได้ทั้งวันเลยครับ หมายเหตุ ไร่ต้นผึ้งเป็นลานกางเต็นท์ล้วน ไม่มีบ้านพัก บริการเสริม มีเช่าเต็นท์และอุปกรณ์ camping พร้อมให้บริการ อาหารเครื่องดื่มจัดส่งถึงที่ มีทั้งอาหารตามสั่ง หมูกระทะ ของว่างและน้ำแข็ง อนุญาตให้ใช้เตาปิ้งย่าง แต่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองครับ ใช้แอร์เคลื่อนที่ได้ไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตัว มีจุดเชื่อมไฟฟ้าหลายจุด แนะนำให้เตรียมสายไฟยาว สิบถึงสิบห้า เมตร ห้องน้ำสะอาด แยกชาย หญิง ยินดีต้อนรับสัตว์เลี้ยง แต่ต้องดูแลดีๆ ห้ามรบกวนเพื่อนร่วมแคมป์ ที่จอดคาแคมป์ได้ แต่ต้องโอนจองล่วงหน้า ไม่รับจองพื้นที่กางเต็นท์ ใครมาก่อนได้เลือกก่อน สัญญาณมือถือมีแต่ของ เอ ไอ เอส ทางลานมี Wi-Fi ให้ใช้ ที่สำคัญงดเสียงดังหลังสี่ทุ่ม รักษาความสะอาดช่วยกันดูแลธรรมชาติให้สวยงาม มาเติมพลังใจท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำที่ไร่ต้นผึ้ง ที่ที่ความสุขเริ่มต้นจากธรรมชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาอยู่ที่สวนผึ้งนะครับ ที่นี่คือไร่ต้นผึ้งนะครับ นี่ไร่ต้นผึ้ง เพราะอะไรเหรอ ถึงชื่อไร่ต้นผึ้ง นี่ไง นี่คือต้นผึ้งนะครับ นี่นี่นี่ต้นผึ้ง นี่นี่ข้างบนก็มีผึ้งอยู่นะเอ่ออยู่ที่สวนผึ้งนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยมาก ริมน้ำ ริมน้ำก็สวยมากๆเลยครับ ริมน้ำ เมื่อคืนริมน้ำเต็มหมดเลย แต่ลานหญ้านี่ก็ยังมีว่างอยู่ มีกางอยู่สองสามเต็นท์ แต่วันนี้น่าจะมากันเยอะนะ เพราะที่นี่ลานที่นี่ดังอยู่ แล้วก็มีติดติดกันหลายลานมาก ลานมีลานให้เลือกเยอะครับ แต่ที่นี่ริมน้ำนี่สวย สวยสุดๆเลย ห้องน้ำก็สะอาด ห้องน้ำมีสองจุด ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงใกล้ เอ้ใกล้ที่เขาที่ทำการเขาอะที่ออฟฟิศเขาด้วย มีสองจุด ก็ถือว่าสะดวก อยู่ตรงไหนก็ไม่ไกลจากห้องน้ำมากครับ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดมาก น้ำเขาก็สะอาดนะ นู่นเขากำลังทำลานเพิ่มข้างบนนู่นนู่นใครที่ชอบวิวสวยๆนู่นข้างบนนู่นนู่น นี่นี่นี่ เนี่ยเขากำลังทำลานลานสำหรับ วิวภูเขา นั่นคือข้างหน้านั่นคือเป็น เลยภูเขานั้นไปก็เป็น พม่าแล้วครับ นี่ บรรยากาศดีมาก มาจากกรุงเทพสองร้อยกว่าโลก็ถือว่าคุ้ม เนี่ยภูเขาล้อมรอบเลยครับที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ภูเขาทั้งนั้นเลยดู ภูเขาล้อมรอบ เนี่ย ลมก็ไม่แรงมากฝนตก เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะแต่คือตกปลอยๆตกแบบหลับสบายอ่ะเนี่ยเมื่อกี้ก็เนี่ยเพิ่งจะหยุดไปเนี่ย ตกปลอยๆแบบหลับดีมากเลย ก็ แวะมาได้นะครับชื่อไร่ต้นผึ้งเข้าไปดูในเพจได้เลย มี car camp ด้วยครับ car camp นี้ต้องจองนะครับที่เป็น car camp อยู่ริมน้ำสวยๆน้ำใส สะอาดมาก ไร่ต้นผึ้ง มาติดกับ The Bee Camp มีอะไรอะไร Steam Camp ก็อะไรอ่ะฐานนิรันดร์ ชื่ออีกหลายหลายหลายร้านเลยชื่อเต็มเลยตรงนี้ แต่ผ่านภูเขามาเยอะนะถือว่าผ่านเป็นร้อยร้อยลูกนะ ติดกับชายแดนพม่า ไร่ต้นผึ้ง บรรยากาศยามเช้านะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ แต่เมื่อคืน วันแรกอะ ตก ทั้งเกือบทั้งคืนตกปล่อยๆนิดๆ หนาวอากาศถือว่าหนาวไม่หนาวหรอกแต่คือเย็น เย็นสบาย มากเลย ดูสิ น้ำใสแจ๋ว พอดีต้องพูดเบาๆเขายังไม่ตื่นกัน ตอนนี้ หก หกโมงนิดๆดูดิเมฆครึ้ม ครึ้มทั้งวันแทบไม่มีแดดครับ น้ำน่าเล่นจริงๆน้ำใสแจ๋ว นี่ ไร่ต้นผึ้งนะครับอยู่สวนผึ้ง นี่เต็นท์ผมเออลืมให้ดูนี่เต็นท์ผม นี่ พอดี กันไว้เผื่อ ฝนจะตกตอนเรานอนหลับ เดี๋ยวต้องเอาออกละ อันนี้เต็นท์หลังใหม่นะอันเนี้ย เป็น tarp ไม่ใช่เต็นท์เราเรียกว่า tarp tarp หลังใหม่ <coughs> เอาสแลนมากันไว้ด้านข้างด้วย เพื่อช่วยไม่ให้ฝนสาด โอ้โหบรรยากาศฟินเหลือเกิน ไร่ต้นผึ้ง แต่ที่นี่มีลานเยอะนะครับลาน ก่อนลานนี้ถือว่าเป็นลานสุดท้ายที่เข้ามา แต่ก่อนที่จะเข้ามาในลานเต็มไปหมดเลยมีหลายลานครับ แต่ชอบเล็งมาจากบ้านเลยชอบชอบที่นี่เพราะว่า มัน feel feel มันได้ ข้างบนสนามหญ้าก็สวยนะ ใครสนใจก็ แวะเข้าไปดูในเพจได้นะครับ <coughs> Facebook ไร่ต้นผึ้ง ย้ำอีกครั้งว่าค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีปลั๊กไฟให้พ่วงแต่ต้องเตรียมสายมาอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ กำลังดี ธรรมชาติสุดๆ ภูเขาล้อมรอบเลยที่เนี้ย โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีภาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีพาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า